สวัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด ทุกท่าน ดิฉันละออวิไลประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดชุดที่ 62
ค่ะดิฉันกิติยากิติรัตนสุนทร รองประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทชุดที่ 62 เช่นเดียวกันค่ะ
กระผมนายจักรินทร์ พงษ์สิทธิ์กรรมการฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเรา3คนก็ เป็นตัวแทนของคณะกรรมการชุดที่ 62 ที่อยากสื่อสารประชาสัมพันธ์เรื่องราว ในช่วงการทำงานและการสื่อสารเพื่อให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้รับทราบหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นด้วยกัน ซึ่งดิฉันพร้อมด้วยคณะกรรมการก็มีฉันทานุมัติให้กรรมการฝ่ายการศึกษาประชาสัมพันธ์ เป็นผู้สื่อสารถึงสมาชิก ในแต่ละประเด็นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คิดว่าสิ่งที่เราจะสื่อสารถึงสมาชิกในทุกๆเรื่องก็คือเรื่องที่สมาชิกจะได้รับประโยชน์ได้รับทราบ และได้เข้าใจในรายละเอียดของประเด็นต่างๆเหล่านั้น ก็ขออนุญาตใช้เวลานี้มอบให้กรรมการได้สื่อสารโดยตรงกับสมาชิกแทนพวกเรา แทนคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
เรื่องแรกนะครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทางสมาชิกได้ทราบนะครับ เนื่องจากในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 นะครับ คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดของเรานะครับ ชุดที่ 62 นะครับ ประชุมครั้งที่ 14 นะครับ ทับ 2565 นะครับ ก็มีมตินะครับที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องสมาชิกนะครับที่ประสบอุทกภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องเรากำลังเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยมีมติอย่างเร่งด่วนนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิกนะครับ โดยนะครับที่สมาชิกนะครับที่จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการ รับการช่วยเหลือนะครับ ก็จะได้รับครอบครัวละ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็2นะครับก็จะต้องเป็นสมาชิกสามัญนะครับของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทของเรานะครับหลักฐานและก็เอกสารประกอบการขอรับความช่วยเหลือนะครับ ก็ 1 นะครับ มีแบบขอความช่วยเหลือนะครับ สามารถโหลดได้ทางเว็บไซต์ของสหกรณ์หรือว่าตาม LINE แอดที่ทางสหกรณ์ได้ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่2นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ 3 สำเนาทะเบียนบ้าน กรณีที่เช่าบ้านก็ให้แนบนะครับสัญญาเช่าบ้านด้วยนะครับ 4นะครับสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็5นะครับรูปถ่ายบ้านที่ประสบอุทกภัย ส่วนในเรื่องของการรับรองนะครับ ก็รับรองโดย ผู้บริหารหน่วยงานนะครับ ผู้นำท้องถิ่นนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ นายกเทศบาล นายกเทศมนตรี นายกอบต.เป็นผู้รับรองได้นะครับ การยื่นเอกสารนะครับ ก็สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนกระทั่งจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องการพิจารณาทุนการศึกษาบุตรสำหรับสมาชิกนะครับสหกรณ์นะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่สหกรณ์ได้กำหนดให้ยื่นนะครับ ขอรับทุนการศึกษาบุตรนะครับ ประจำปี 2565 นะครับ ระหว่างวันที่ 19 สิงหาคม ถึง 30 กันยายน 2565 นั้น ตอนนี้นะครับก็ได้มีผู้ที่ขอเข้ารับทุนเนี่ยทั้งหมด 256 ราย มีผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์นะครับจำนวน 244 รายนะครับ ไม่เป็นไปตามเกณฑ์เนี่ยทั้งหมด 12 รายนะครับ ดังนี้นะครับ 1 นะครับเป็นสมาชิกไม่ถึง 1 ปี 2 รายนะครับ 2 นะครับเอกสารหลักฐานไม่ครบนะครับ ทะเบียนบ้านสูติบัตรของบุตรนะครับ 2 ราย หนังสือรับรองจากสถานศึกษาเนี่ย 4 รายนะครับ 3 นะครับหลักสูตรไม่ตรงกับระดับชั้นที่กำหนดนะครับ 1 ราย 4 นะครับเคยได้รับทุนแล้วจำนวน 2 ราย 5 นะครับส่งเกินกำหนดจำนวน 1 รายนะครับ มีมตินะครับในที่ประชุมเนี่ย ก็คือถ้าสมาชิกยังเป็นสมาชิกไม่ถึง 1 ปีจำนวน 2 รายเนี่ยก็จะไม่มีการอนุมัตินะครับ แล้วก็เคยได้รับทุนแล้ว 2 รายเนี่ยก็ไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็ ให้รับทุนนะครับ ได้แต่มีเงื่อนไขให้นำหลักฐานเอกสารต่างๆเนี่ยมาส่งเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งเงินนะครับเงินทุนทั้งหมดเนี่ยก็จะส่งให้กับทางสมาชิกนะครับ ก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้ก็สามารถจ่ายเงินทุนให้ได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่3นะครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทางสมาชิกทราบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการออกหน่วยสัญจรพบสมาชิกจัดทำแผนประจำปี 2566 นะครับ โดยการทบทวนแผน 2515 นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะทำการจัดทำแผน 2566 นะครับ ก็จะแยกออกเป็น 2 จุดนะครับ จุดที่1นะครับในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับ ก็จะมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะเข้ามา ในเรื่องของการทำแผนเนี่ยก็ประมาณสมาชิกทั้งหมด200ท่านนะครับจุดที่2นะครับในวันที่18ตุลาคมนะครับ2565ที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมก็จะมีตัวแทนจากสมาชิกต่างๆนะครับทุกกลุ่มทุกหน่วยนะครับก็ทั้งหมดอีก220ท่านนะครับทั้ง2กลุ่มนี้นะครับก็จะมี ในเรื่องของการทบทวนแผน 2565 นะครับเพื่อจัดทำแผนประจำปี 2566 โดยนะครับในวันที่ 21 นะครับตุลาคมก็จะมี บอร์ดทุกบอร์ดของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทของเรานะครับก็จะมาร่วมในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดทั้ง2จุดที่เราได้มีโอกาสในการที่จะไปสัญจรพบสมาชิกทั้งหมดแล้วก็ นำมาเพื่อวิเคราะห์แล้วก็จัดทำแผน 2566 นะครับก็จะเป็นในวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่ 4 ที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับทางสมาชิกทราบนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ ประกาศสรรหาประธานกรรมการและกรรมการดำเนินการชุดที่ 63 นะครับซึ่ง หลักเกณฑ์และก็วิธีการสรรหาประธานกรรมการและกรรมการดำเนินการแทนกรรมการที่หมดวาระนะครับ1นะครับประธานกรรมการเนี่ย1ท่านนะครับ2นะครับกรรมการดำเนินการจำนวน7หน่วยหน่วยละ1ท่านนะครับ ก็คือสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทจำนวน1ท่านนะครับข้าราชการบำนาญที่รับเงินบำนาญจากสปป.อำเภอวัดสิงห์และหนองมะโมงนะครับ1ท่านสปป.อำเภอสันบุรีอำเภอสัพยาจำนวน1ท่านนะครับสปป.อำเภอหันคาอำเภอเนินขามจำนวน1ท่าน นะครับ3นะครับ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชัยนาทนะครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับจำนวน1ท่าน4นะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับอุทัยธานีชัยนาทนะครับจำนวน1ท่าน5นะครับสังกัดศึกษาธิการจังหวัดและสังกัดอื่นนะครับจำนวน1ท่าน รวมแล้วนะครับทั้งหมด7ท่านนะครับก็คือคณะกรรมการ นอกจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทของเราจะประกาศในเรื่องของการสรรหาประธานดำเนินการและคณะกรรมการดำเนินการชุดที่63แล้วเรายังประกาศสรรหาผู้ตรวจสอบกิจการประจำปี 2566 นะครับซึ่ง จะ สรรหาจำนวน3ท่านนะครับในจำนวน3ท่านนี้จะแยกออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกนะครับก็คือจะสรรหาจำนวน1ท่าน กลุ่มนี้นะครับจะต้องมีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ด้านการเงินด้านบัญชีนะครับด้านบริหารธุรกิจหรือด้าน เศรษฐศาสตร์นะครับ กลุ่มนี้นะครับจะสรรหาจำนวน1ท่านอีกกลุ่มหนึ่งจำนวน2ท่านก็คือจะมี คุณสมบัตินะครับมีวุฒิทางปริญญาตรี นะครับในด้านการเงินบัญชีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ นะครับแต่ว่าจะต้อง มีคุณสมบัติในเรื่องของการที่ได้รับการอบรมเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์นะครับโดยการอบรมนะครับก็ต้องมีวุฒิที่ทาง สหกรณ์กำหนดนะครับ ก็จำนวน2ท่านนะครับ ในเรื่องของกำหนดวันเวลาและสถานที่รับสมัครนะครับก็สามารถยื่นใบสมัครในระหว่างวันที่ 21 นะครับถึงวันที่ 28 ตุลาคม เว้นวันหยุดราชการนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ส่วนในเรื่องของสถานที่ก็จะเป็นที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดของเรานะครับ ประกาศผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกภายในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด ส่วนในเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งการสรรหา นะครับก็คือวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที นะครับ ทางฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอ จบการประชาสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ